ฮะ สั่นไงวะ
เห็นไหมเห็นหัวมันไหม
เห็นแล้วครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ เล่น Valorant ไหม
ไปเล่นครับ
ไม่เล่นงับ
มีมี่จุง
ครับ
จุกจู้จัง อะไรวะ
<laughs> ชื่อคู่เหรอ
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วครับ ทำไมต้องบอกว่างับด้วยอ่ะ
คุณฟ้า คุณฟ้าคุณฟ้าไหนอะคุณฟ้า
<laughs> ฟ้าอยู่ในเมือง
เขาอยู่กับใครอะ
น่าจะขายเนื้ออยู่มั่ง
ขายเนื้อเมาปะ
ไม่ใช่เนื้อนั้น
อ่ะ
จุกไม่แข่ง Valorant เหรอ
ไม่เอาอะเดี๋ยวได้ที่หนึ่งไม่อยากเล่น
โอ้ ย
อยากให้คนในเมืองได้ตังค์บ้าง
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่แล้วใช่อยู่แล้ว
รอเรียนเหรอ
มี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 ชนะเหรอเนี่ยชนะปะ
ชนะครับ
ชนะเหรอ
ชนะไงชนะ Valorant ไง
ชนะแหละขาดปะ
ตาแรก ขาดตาสองไม่ขาด
แล้วเราแบบหลงผิดมาอะไรอยู่กับพวกพี่เอกอะทำไมเราไม่ไปแข่งกับแก๊งเราอะ
อ่ะให้เขาลงพับจีไงเขาแข่งสองอันเดี๋ยวเหนื่อย
เอาแล้วคนอื่นไม่แข่งไม่ได้เหรอ
ไม่ว่าง
เขาไม่ว่า
ได้แล้ว ปกติเขาจะแข่งช่วงแบบทุ่มสองทุ่มใช่ไหมอ่ะ
เอาแล้วที่พี่บอกว่ามาเป็น
แก๊ง ว่างดึกดึกไง
แฟนมี่ก่อนเดี๋ยวมี่ให้ตังค์จริงไหม
<laughs> ก็เป็นให้ได้ก่อน
อ่ะ เอามี่บอกว่าให้จุกเป็นแฟนเลย แต่จุกจะเป็น
ว้ายยังไม่ได้พูดว่าเป็นเลยไม่บอกว่าเป็นให้ได้ก่อน
อะไรนะพี่พูดอยู่วันนั้นมี่พูดอยู่
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ก็ไปคุยกันในเมืองไงเรื่องเนี้ย
คุยในเมืองอะไรไม่เอา
ว้ายอันนี้มันไม่ใช่ในเมือง
ตัวร้าย ก็ตัวร้าย OC ทำไมอะ
<laughs>
ตัวร้าย OC อยู่แล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวเอาเฟซไว้นะ
ฮะ
รุดบาเทอร์ คือเฟซจุกอะ
อะไรอะไรคือรูทบาเธอ
ไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์
ชื่อเฟซชื่อ
มันแปลว่าอะไรหรอ
มันแปลว่าหนุ่มหล่อแดนแดนเกาหลี เอาจริงๆว่าถ้า add เฟซไปอะรับไหม
ได้ถ้าเป็นจุกไม่รับ
รุดบาเทอร์นะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยจุกเดี๋ยวกูตบปากมึงนะไอ้ต้นตีน
เอาไหมเดี๋ยวทักไปเลยรับแอดไหนครับเนี่ยเดี๋ยวไปทักไป
ไม่แค่บอกก็ไม่ก็รับให้
รับเฟซอย่างเดียวเหรอ
ได้ชื่ออะไร
หรือบัตเทอร์ แล้วก็ใช้รูปโปรไว้เนี่ยสบตากูอะ
ฮะ
ใช้รูปโปรสบตากูอะ
คืออะไรหรอ
ที่แบบจิกกล้องอะจิกกล้อง2019อะ
อ๋อ
ที่เราแอคกันนะเออแล้ว
อ๋อ
เราจะโชว์ลายหน่อยอะคนอื่นเขาสักคาบุกิกันแต่เราสักคาบูแดดอะ
อ๋อ อ๋อ
รูปเราอะ แม่มิมี่ชอบคนสักไหมมิมี่ชอบคนสักปะ
ปั่นเกิน ไม่ ได้หมดอ่ะไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
มิมี่ชอบคนสักไงมินิมอลหรือว่าเต็มตัวแบบยากุซ่าเมืองไทย
ไม่เอาสีเขียวอ่ะ
ไม่เอาสีเขียวคืออ๋อสักเขียวเหรอ
ใช่
แล้วถ้าแบบเราสักแบบขอบตามาอย่างเงี้ยดำดำปื้อมาอย่างเงี้ยแล้วก็สักข้างบนหน้าผากเต็มนงเต็มหน้าอย่างเงี้ย
เอาก็
ได้ไหม
ได้เพราะว่าไม่ได้ดูคนที่หน้าอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วสมมติว่า ถ้าจุกจีบมิมี่ติดอย่างเงี้ย
ฮะ
และอีก3-4 วันเนี้ยจุกไปเป็นทหารเนี้ย มีรอจุกได้ไหม
ไม่ครับ
ก็ได้นะ
มีเลี้ยงแต่วันแรกแล้วครับผม
ฮะจุกได้ไหม
ก็ไม่ปกติอะไม่คบกับแฟนเก่าก็ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
แต่เพราะไม่อยู่แต่บ้าน
เอาแล้วเขาเคยมาหาไหม
ไม่เคยมา
อ้าวทำไมเขาไม่มาหา
ฮะเพราะว่าไม่ให้มา
แม่ห่วงเหรอ
พ่อห่วงครับ
เพราะห่วง
แต่ครับ
ห่วงนี่ห่วงยังไง เข้ามาแล้วยิงเลยปะ
วะ ไม่ถึงกับยิงแต่ก็แบบคอมเมนต์อะทำหน้าแบบ ใครอะชื่ออะไรอะไรเงี้ย
ทำยังไงแบบแหมอย่างเงี้ยปะ
ไม่ใช่
โอ้โหอยู่มึงนี่บอกว่าพ่อเขาเป็นหมาเหรอไอ้เหี้ยมันมึงจังไรยังอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พ่อครูโอ้ยดูครับดูแจ็ค
<laughs>
มันพูดหาพูดไปเรื่อย
อ๋อ ไม่เข้าเมืองเหรอวันนี้ผู้เล่นใหม่เต็มเลยนะ
ไม่เอา ไม่เราตรงๆมีอยู่ที่ไหนนะ
อยู่อะไรเอ้ยไม่นี่มาถามโอซีแล้วนะฮะ
ไม่เออไม่อยู่ที่ไหนก็บอกว่าต้องไป OC เออ
อ้าวเหรอ
เออก็อยู่ในไอทีก็ OC ดิจะไปไอซีทำไมอ่ะ
<laughs>
แต่แห่เหม็นจัดเลยนะเมื่อกี้
อะไรเหม็นทำไมอ่ะจุงไม่อาบน้ำเหรอ
ไม่ คุณ อาบแล้วครับไม่ใช่แจ็คครับ
ไม่ ก็นึกว่า
ไม่เราอยู่ที่ไหนตรงๆเลย
อยู่ราชบุรีตอนเนี้ยเพราะว่าเป็นโควิด
อ้าวไหนบอกว่าเป็นรังอยู่รังสิตตอนแรก
ฮะ
ไหนบอกว่าอยู่รังสิต
ไม่ได้อยู่รังสิตคนละคนแล้วไปคุยกับใครมาเนี่ยฮะ
อะไรมี่เคยบอกว่าอยู่รังสิต
อยู่ราชบุรีตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูวันนี้เหี้ยจัดเลยอะ
เพราะว่าโควิดไงก็เลยไม่ได้กลับไปอยู่ที่หอ
หอคือหอที่ไหน
หอที่กรุงเทพไง
เราเรียนอยู่ไหนเราเรียน
เรียนที่สวนดุสิตครับ
ใช่หรอ
ได้
ไปน่าชื่นป่ะ
ฮะ
เอาไม่ใช่คนละที่โทษที
จงอะไรอ่ะเล่นไม่ถูกเลย
แล้วอยู่หอใครแล้วเคยอยู่หอใคร
ไม่อยู่กับเพื่อน
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงดิอยู่กับผู้ชายไม่ก็ตาย
เคยแล้วเคยมีใครเคยไปหาที่หอป่ะ
ก็มีพวกเพื่อนๆนี่แหละ
ผู้ชายเหรอ
พวกแฟนๆอะไรเงี้ย
ผู้หญิงครับ
แล้วเราโสดมากี่ปีแล้ว
ใช่ โสดมากี่ปีตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้ว
ใช่แล้ว
เอาแล้วไม่เคยเจอแฟนเลยเหรอเคยเจอไหมคือไปจง
ก็เจอแบบ
ไปเที่ยวเหรอ
เดือนครั้งใช่แบบนัดไปเที่ยวมากกว่าแบบไปกินข้าวอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วเราชอบคนที่อะไรนะไม่ชอบคนที่หน้าตา
อือฮะ
แล้วเราชอบคนที่อะไร
ชอบคนที่นิสัยครับ
นิสัยแบบ
ครับ
ยังไงครับ
ก็แบบ
ขี้
ถ้าแล้วสมมติว่าแบบไอ้จุกนัดไปกินหญ้าได้ไหม
เอาใจใส่อะไรเงี้ย
นะ
ฮะฮะ
ชวนไปกินหญ้าแทนข้าวอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีเขาบนหัวอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่จุกมีมันเป็นควายไงไม่ได้แบบนัดส่งนัดสาวเวลานัดสาวไปกินกินกินหญ้าไหมเธออะไรเงี้ยไปไหมไปไหม
อ๋อ ตึกนัดใครอ่ะ
นะ
ฮะ ฮะ
ไม่เอางี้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 
เราคุยเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่า
ถ้าถูกจะจีบเนี่ยเราต้องเข้าทางไหน Discord ก่อนเปล่า
ต้องเข้าทางไหนหรอ
Discord ก่อนไหมหรือว่ายังไงหรือทางในเมืองก่อน
วะ
อันนี้ถามแบบ OC เลยไม่ IC แบบ OC เลย
จะจีบจริงจริงจังๆอะเหรอ
ใช่แบบ OC เลย
ก็ ไม่รู้อ่ะแล้วแต่สไตล์จุกอ่ะจุกชอบมาแนวไหนอ่ะ
นะ
จุกชอบแบบไหนอ่ะแบบแล้วแต่สะดวกเลย
โซ่อะแบบชอบโซ่ล่ามแล้วก็แส้แล้วก็
อ๋อซาดิสด้วย
แล้วมีชอบคนยังไงอ่ะหรือว่าได้ทุกสไตล์
ก็ได้ทุกสไตล์ก็มีแค่มีสไตล์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่เหรอ แบบว่าอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยอยู่แต่ในบ้านนั่งด่าเพื่อนในบ้านอย่างเงี้ย
ไม่อยู่บ้านมา 2 เดือนแล้วเนี่ย
ไม่นั่งด่าเพื่อนในบ้านท้าเพื่อนต่อยอย่างเงี้ยแต่ไม่ออกจากบ้านเงี้ยชอบไหม
จุกอยู่ร้านเกมไม่ใช่เหรอ
ไม่หมายถึงไม่ได้หมายถึงจูบ
อ้าว
แบบชอบแบบว่าโอ้ยเวิร์กพอยต์กับบางขวดไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยชอบไหมแบบชอบท้าเพื่อนต่อยแต่ว่าไม่เคยออกจากบ้านอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ ทำไมเราห้าวจังอะ
แต่เราไม่คิดจะคิดมีแฟนเหรอ โสดมาตั้งปีกว่าไม่คิดว่ามีแฟนบ้างเหรอ
หืม ยังอะเล่นแต่เกมก็เลยแบบ
เอาแล้วเราไม่หาคน
น่าจะไม่มีเวลาให้เขา
แบบเล่นเกมด้วยกันไงแบบเล่นเกมแบบลองหันมามองแบบว่าเออแบบเฮ้ย
ไม่เคยอะดิ
เขาเล่นเกมด้วยกันอย่างเงี้ยเออทำไมเขาชอบมาหาเราเงี้ยลองหันมามองแบบว่าเอ้ยโอ้โห
ก็เลยไม่รู้ว่าแบบมันอารมณ์ไหน
เขาก็สู้ชีวิตดีนะอย่างเงี้ยเออลองหันมามองดูดิ
<laughs> สู้ชีวิตเกี่ยวคืออะไรหรอ
ไม่หันมามองแบบว่าเออแบบเฮ้ยคนนี้เขาก็เล่นเกมทั้งวันทุกวันอย่างเงี้ยน่าจะแบบเข้ากันได้อย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
ทำไมเราไม่หันมามองแบบว่าทำไมต้องแบบปิดกั้นเองว่าไม่มีเวลาให้เขาแล้วเราไปหาคนที่แบบเล่นเกมด้วยตัวเองอะ
มันจะไอ้นี่ไหมอ่ะถ้าเล่นเกมด้วยกันอ่ะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทะเลาะกันปะไม่เคยเห็นเพื่อนแบบเล่นเกมด้วยกัน แบบเล่นเยอะไปอะไรเงี้ยแบบบางคนก็งี่เง่าว่าพอไม่เล่นด้วย
คือไงอะ คือยังไงครับแฟนเหรอหรือว่าเพื่อน
ใช่ เพื่อนที่แบบว่า มีแฟนในเกมอ่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเกมมันก็แบบว่าคนเล่นเกมด้วยกันอย่างเงี้ย
อ๋อแค่เล่นเกมด้วยกันเฉยๆเหรอ
ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องในเมือง เราลองหันมามองดิแบบว่าเอ้ยคนที่แบบว่า มีเมียแล้วอย่างเงี้ยแต่พร้อมจะเลิกกับเมียอย่างเงี้ยเอาไม่ใช่โทษที
ใช่ครับยังจุกเป็นหลักเนี่ยมีเมียแล้วอยากเลิกกับเมียไปหาคน
อ่ะฮะ ใช่
เอาโทษที
อะไรเงี้ย
เหรอ
ได้ไหมชอบ
โทษทีครับ
ได้เวลา
ไหมชอบไหม
จกจกหลังหลังเข้าแน่
ทำไมอะเรา
วัยรุ่นบางคูวัดอะไรเงี้ย
เออ ถ้าบุรีมันก็ไม่ได้แบบใกล้ไกลก็ขี่ BTS มาหาได้
<laughs> เขียนอะไรนะ
เออจริงๆอ่ะ แต่เวลาคิดว่าเออเออแบบว่ามีคนนึงแบบว่าเฮ้ยชอบมาแกล้งเราอย่างเงี้ย เขาก็มาหาเราทุกวันเงี้ยเออทำไมเราทำไมไม่มีเห็นทุกวันไม่อยากจะพูด
ไม่มีนะ ฮะ ใครมาแกล้งไม่มี
มีโอ้ย เห็นชอบ
แล้วมีคนมาจีบป่ะครับ
ในคนในเกมอะเหรอ
ไม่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  ชีวิตจริงอะครับ
แบบโอเซียเหรอมีก็มีมา ก็มีอยู่นะ
นายแบบ อธิวัตอะไรเงี้ยป่ะมีชื่อนี้ไหม
ฮะ
อธิวัฒน์สักที
มีไหมอธิวัตมีไหม
ไม่มี คือใครเหรอ
ชอบไหมแบบว่าคนแบบว่าเอ้ย คนแบบว่า เป็นสตรีมเมอร์อย่างเงี้ยเออแบบเฮ้ยเขาน่าจะมีแบบดูแลเราได้อะไรเงี้ย
คนไหนอ่ะ คนนี้
ไม่ก็พูดก่อน
จุกเหรอ
บอกเอ้ยทำไมเขาชอบมาเล่นกับเราแกล้งเราอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปฉีแบบในเกมอาจจะเป็นแบบเหมือนใน OC หรือเปล่าแบบดูแลเราได้ อย่างเงี้ยหรือเปล่า
คนรวยใช่ไหม
เราอาจจะเป็นแค่ IC หรือเปล่า
อ๋อ
OC ก็ไม่ได้นัวมั้ง
ก็ไม่รู้ไงก็ไม่เคยคุย
เขาแค่นัวใน IC แต่ชีวิตจริงแบบว่าอาจจะรักแฟน ที่สุดก็ได้อาจจะแบบพอมีแฟน OC ก็เขาอาจจะหยุดนัวก็ได้ใครจะไปรู้ ใช่ไหม
ถามใครถามนี่เหรอ
ใช่ถามนี่แล้วทำไมมี่แบบไม่ลองหันมองแบบ บ้างเนี่ย
อ๋อ ถามใครก็เขาไม่ได้มาคุยโอซีนี่
แล้วมันมี่ไม่ลองเข้าหาก่อนนะนี่มันยุค2021แล้วนี่
ใช่ผู้ชายต้องขอผู้หญิงไอ้ยผู้หญิงต้องขอผู้ชายแต่งงานเนาะ
ถ้าเรา ถ้าเราชอบเราก็ควรกับทักไปหาก่อนแต่พอเขาแบบอยากคุยด้วยเขาก็คุยด้วยมันไม่เกี่ยวที่ว่าเขาต้องรอเขามาทักเองหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อ อ
มีก็โสดมาตั้งปีกว่าเราไม่เหงาอ่ะ
แบบไปไหนไปด้วยอะไปหาที่ค่ายด้วยนะอย่าลืมเราอะไรเงี้ย
เราไม่เหงาอ่ะเราก็อาจจะหาเพื่อนเล่นเกมก็ได้
ใช่อ่ะ
แต่ได้เพื่อนเล่นเกมอีกคนหนึ่ง มาก็ได้
อ๋อ
พอสมมติว่าเราคุยกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคุยกันนะพอเขาเป็นหน่วงเงี้ยเราก็แยกแยะดีว่าเอ้ย IC เขาเป็นอย่างนั้นแต่ OC ก็อาจจะรักเราที่สุดก็ได้
โอ้ย
อันนี้ก็คือเริ่มชัดละ
เอาไหมล่ะเราก็คิดดีๆนี่
เอ้ย อ๋อ
นี่จุกแบบมาพูดแบบว่าให้แบบอยากให้มี่แบบหายเหงาไง
อ๋อ แต่ไม่ก็ไม่ได้เหงานะไม่เล่นเกมทุกวันไง
เอาเล่นเกมแต่ว่าบางทีคนเรามันก็ต้องมีแบบชีวิตแบบว่ามีแฟนไหมล่ะแบบแบบว่าเบื่อเกมเงี้ยแบบว่าเราเล่นคอมเงี้ยเราไม่มีอะไรทำเป็นบางคนไหมไม่รู้ว่าเป็นบางคนนะจุกจะเป็นแบบว่าไม่มีอะไรทำอ่ะจุกจะจงไปนอนแล้วก็มานั่งมองหน้าจออย่างเงี้ย แล้วพอแบบไม่มีใครคุยด้วยจะเหงาใช่ไหม แล้วก็ต้องมีแฟนเออมีก็ต้องหามีแฟนเออสมมติว่าเราก็เปิดกล้องเงี้ยมีก็ได้ก็เลิกได้เหมือนกันแหละเอ้ย
ฮะ อ้าว ก็มีแฟนไม่ใช่เหรอ <laughs> มีได้ก็เลิกได้เหรอ
ราชบุรีก็แค่ปากซอยอะไรเงี้ยเขาบอกอะ
อ๋อ
มีก็ลองคิดดูเฮ้ยเราเล่นหน้าจอคอมเงี้ยเราเปิดกล้องเงี้ยเอ้ย เรามีกล้องใช่ไหมเราก็เปิดกล้องมองหน้ามองข้างหน้า เล่นเกม GTA มองขวาเราเจอหน้าแฟนเราอย่างเงี้ย เออ เราไม่คิดอย่างนี้บ้างอะ
แต่มันไม่ได้กอดอ่ะ
ไม่ได้ก่อนอะไรก็เลิกพอถึงเวลาแล้วก็ต้องมาหาอยู่ดีไหมล่ะ บางคนอ่ะเล่นเกมยังไงมันก็ต้องอยากเจอกันอยู่แล้วไม่ใช่แค่อยากเจอในเกมแค่เสียงแค่นั้นแหละถ้าเราคนเราเป็นแฟนอะ
อ๋อ น่าคิดอยู่อันนี้
เรามันต้องมีอยู่แล้วก็เหมือนจุกก็มีแฟนเราจุกก็ไปหาเขาแต่ว่าแค่มีเวลาน้อยเฉย
อ๋อแล้วเขาไม่แบบไม่อ๋อ
ทุกวันนี้ยังโดนด่าเลยเออโดนด่าชิบหายเลย
เรียกว่าเขาจะไม่งี่เง่า
ถามว่าพีเอสให้เล่นโดตากับเมียให้ไปหาเลือกพีเอสอยู่แล้วทุกวันเนี้ย
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เนี่ย เราลองคิดดีๆมี่ ดีๆแบบว่าเอ้ยวันหนึ่งมันต้องมีจริงๆไม่ใช่แค่ว่าเล่นเกมไปวันๆอย่างเงี้ย
ก็เล่นแบบสนุกสนุกไงแบบแก้เครียด
แต่ไม่แต่มันสนุกก็จริง มันสนุกก็จริงแต่ว่ามันต้องมีอะไรที่มาเติมเต็มความรู้สึกในความเราว่าสักคนแบบว่าเอ้ยมันต้องมีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คือแบบว่าตื่นเช้ามาจากข้อความกันไม่ใช่เราจะรอแต่ข้อความใน GTA อ่ะเข้าใจปะ เราก็รอข้อความแบบ message แบบจริงๆแบบว่าทักมาว่าเอ้ยเองมี200ให้พี่ยืมเปล่าอย่างเงี้ย
แบบเฮ้ย500คืนยังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
<laughs>
ไม่ได้พูดให้ดันใครนะแต่ว่าลองคิดดูแค่นั้นแหละ
ไม่ดันเลยเนาะไม่ดันเลย
ไปอยู่เข้าเมืองเร็ว
ไม่เอาตาแดง 250คนแล้วแต่มึงไปแล้ว
เฮียไปเล่น อ่ะอ่า
ใช่เหรอ
ไม่อ่ะ
โอ้โหกูเดินไปไม่ได้อ่ะกูผ่านกระลาดปั๊บแดงปุ๊บเลยอะ
วันนี้ไม่ไปทำดีมาด้วยนะกับผู้เล่นใหม่อ่ะ
ทำอะไรนะ
ทำดีทำความดี
ทำความดี
ใช่ซื้อรถให้เขาสองคัน
เออโอ้ยใช่เหรอรถอะไรอะ
ใช่รถทำงานอะรถคันละ6,900อ่ะ
แล้วเราไม่หาแบบคนดีๆบ้างอะเราทำดีบ้างแล้วอะ
ไม่ยังเล่าไม่จบเลย
ทำอะไรอะ
ก็ซื้อรถให้เขาเสร็จใช่ไหม แล้วทีเนี้ยประเทศมันก็รี แล้วแล้วมันก็
นะ
rollback แล้วก็เงินก็กลับมาที่นี่แล้วรถเขาก็หายไป
อะไรไม่ซื้อให้เขาจริงเหรอ
ว่าพี่ก็บอกว่าฮะอ๋อไม่รู้เรื่อง
เอาอะไรไปตกลงก็ไม่ซื้อให้เขาเลย
ใช่ก็คือจากจะทำดีไม่ขึ้นอะไรเงี้ย
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฮะเป็นแก๊งมาใหม่ประมาณ10 กว่าคนอ่ะ
เอา ทำไมแล้วเราไปช่วยเขาไหม
หาจะไปแกล้งเขาไงตอนแรกก็เลยแกล้งไม่ลง
ยังไม่อัพเลยจุกเขายังไม่รีเร็วเข้ามา
อะไรก็ต้องไม่รีกูก็โดนอยู่ดีอ่ะ แค่220จะตาแดง250กูจะขนาดไหนวะ
ประเทศลีเหรอ
มีลองคิดดูว่าจะทักเขาก่อนหรือว่าให้เขาทักก่อนสมมติว่าเขาไม่กล้าอย่างเงี้ยเขาไม่กล้ามีก็รอ
อ่ะฮะ นี่หมายถึงใครหมายถึง
ไม่หมายถึงว่าคนที่แบบจะเข้ามาจีบไงอ่ะเขาไม่กล้า
อ๋อ
มีก็รอเขาก็รอเพราะเขาไม่กล้าแต่ถ้ามีกล้า เขาก็คุยแค่นั้น
ฮะแต่ต้องไปคืนต้องเป็นคนเข้าหาเขาเหรอ
ไม่ก็ มีชอบไหมล่ะมีชอบไหมแต่แบบว่าคนเราชอบจริงๆแล้วมีอยากทักไหมล่ะ
ถ้าสมมติชอบจริงๆอะนะ
อ่า
ถ้าชอบกันก็ต้องทักก็ต้องลองทักไปคุย
มีเคยทักแบบชอบใครมีเคยทักไหมหรือว่ารอเขาทักมาอย่างเดียวหรือว่ารอแบบกดไลค์ทักให้เขาทักมา
ไม่ เออรอเขาทักมามากกว่าไม่ค่อยกล้าทักไม่ค่อย กล้าทักไปก่อน
เออคราวนี้มีก็ลองคราวนี้มีลองทักไปก่อนดูเริ่มต้นจากว่าเออเฟซเราอาจจะไม่มีเฟซอ่ะเราลองทัก
อ๋อ
Discord ไปดู เราทัก Discord ไปดูนี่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 จุกไว้ก่อนเลยเราทัก Discord ไปดู
อ่าฮะ
ตอนแรก เริ่มแท็กเขาก่อนเริ่มแท็กคุยในแชททั่วไปก่อน
อ่าฮะ
เริ่มก่อนแชททั่วไป
เอาเหมือนที่จุกทำว่าแบบเล่น
ปุ๊บแล้วเราก็ส่อง
อะไรอย่างเงี้ยหรอ
รูปแล้วไปคุยกับเพื่อนว่าอุ๊ยคนนี้ดีว่ะปุ๊บ พอเขาเริ่มตอบเราในแชททั่วไปไหมปุ๊บเราก็เริ่มโทรไป โทร Discord ไปแต่เขาก็ไม่รับ แค่นั้นแหละถ้าเขาไม่รับก็คือเขาไม่มีใจเราถ้าเขารับเขามีใจ
เอาแบบที่จุกชอบทำเลยใช่ไหมที่ว่าแบบแท็กคนในเนี่ยในประเทศอะ
เอาไว้คุยกันหน่อยไงก็เห็นเหงากันไง
อ๋อ หรือว่ามีจุดประสงค์
ไม่มีจุดประสงค์อ่ะแล้วทักมั่วไปหมดอ่ะ
โอ้โห
ตัวไลน์ Discord อยู่แล้ว
<laughs> ต่อร้ายเกิน
คิดเอาคิดดีๆอะมี่จริง
เล่น Valorant ไหม
ๆในยศทีมคุณภาพระดับ 4K มีไม่กี่คนนี่
อ๋อ
เม้งแซดอะทักไป
<laughs> ไม่เพิ่งเล่นเกมกับพี่เม้งเองเมื่อกี้
เอาโทษทีโทษทีโทษทีครับโทษทีครับเส้นล่าไม่ใช่เม้งไม่ใช่เม้งแซดดูดีดูดี
ไอ้จุกเข้าเมืองมาเร็ว
ดูดี
เข้ามา
ดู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 
ไอ้สีม่วงๆเหรอ
ดูดูดีใช่ มีฮานะเทไทเดล
<laughs>
กัมแจ็คกี้มาริวีเนี่ยเม้งซีลีโอเนี่ยเลือกเอาจะทักใคร ถ้าชอบ
ทักหานะได้ไหม
ถ้าชอบคนแบบว่าถ้าชอบคนแบบว่า มีอายุหน่อยมีภูมิต้านทานหน่อยก็เม้งแซด
อ่ะฮะ
แต่ถ้าชอบแบบ เขามีแฟนอยู่แล้วก็กัม
อืม
ครับ
แต่ชอบคนโสด
ขอเบอร์หน่อยค่ะ
ทางนี้ครับ เขาคนเดียวคนนั้นคนดี คนเสียงหล่อลีโอทักไป
ไม่ค่อย อ๋อ
มีผู้เล่นใหม่ไหมครับ
เรียวเขาไม่ใช่แฟนฮานะเหรอ
ไม่รู้ครับไม่รู้จักเขา
อ่ะเหรอ
แจก
อ๋อ
แต่ถ้าเราไม่ชอบสีม่วงเราลองเลื่อนมาดู เราอาจจะไปเห็นสีเขียว เห็นสีเขียวแล้วขึ้นต้นด้วยว่า BM จุกุ นะ
<laughs> ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จุกน่ากลัว
น่ากลัวอะไร
เอาแจ็คกี้
น่ากลัวตรงไหน
จุกนัวไม่เอาทรงไง
นัวอะไรนัวไม่เอาทรงอะไร
เออในดิช็อตจะเห็นเต็มเลยเวลาจุกแท็กสาวอ่ะ
โอ้มันก็แค่ทักอะมันแค่ทักเฉยๆมันไม่ได้เกี่ยวนัวหรอก
อ๋อ มาดีจุกเขาเกมมาเล่นมาเลยกันตานึง
อะไรไม่เป็น
อืม
ก็เล่นไม่เป็น
ต้องเล่นนั้นถ้าจุกเขาไปมีต้องเล่นกับจุกทั้งชีวิตนะ
ได้ถ้าจุกอยากเล่นก็เรียกได้เลย
คือเล่นทั้งชีวิตด้วย สายแรกแล้วไม่กี่สาย
มาสิทำไมหรอ
สายแรกแล้วไม่กี่สาย
สายแลนแบบเสียบกับคอมมานะ
จะเป็นแต่ ใช่ก็จะตั้งเล่นด้วยตั้งเล่นด้วย
ก็สายเดียว <laughs> ปวดหัววะ
แล้วมี่ไม่เข้าเมืองไปตีกับแก๊งด็อกกี้อ่ะ
เขาเบรก story อ่ะ
ได้ยินบอ
เบรกสตอรี่คือ
ราคา
พัก
พัก story 1 อาทิตย์พี่เอ็กให้พัก
อ๋อทำไมอ่ะ
เขาเขาพูดแต่เรื่อง OC อ่ะก็เลยพวกพี่ๆเขาก็เลยเดือดกัน พระหลุด ใช่แล้วเขาก็ไม่ยอมหยุดพูดทั้งๆที่แบบเตือนเขาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เขาเหมือนไม่ยอมอะไรประมาณเนี้ยเออน้องเอ็กก็เลยบอกว่าเอองั้นพักไปเลย1 อาทิตย์ แล้วค่อยมาตีกันใหม่
ตอนนี้แบบมีชอบใครแบบสุดๆเลยป่ะแบบชอบแบบสุดๆป่ะแบบชอบไปส่องเขาเลย มีไหม
เข้าไปฟ้องยังไงหรอแบบ
ชอบไปส่อง
ถ้าไปสอบ
แบบชอบสุดๆอ่ะ
ไม่มีนะปกติ ก็จะเลื่อนดูหน้าเฟซดูแต่คลิปวิดีโอแล้วก็ดูไอจีอะไรเงี้ยแล้วก็หลับไปเลย
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วมี่ไม่คิดเหรออยากมีคนแบบบอกฝันดี ฝันดีก่อนนอนบ้างอะ
<laughs>
ฮะ มี่ไม่ชอบอ่ะมี่ไม่ชอบคนบอกฝันดีก่อนนอนอ่ะ
ฮะ อ๋อ ก็ชอบ
อ๋อแล้วทำไมมี่ไม่หา
ก็ หาไง
ก็เหมือนแต่ก่อนไงที่แบบ ไปบอกฝันดีอยู่ตรงไอ้นั่นอะตรงลอยกระทงอะ ขี่รถชนจุกอะแล้วก็บอกฝันดีกันอะ
อ๋อ
ปิดหูละ อย่างชอบแม่งเลยตีน แล้วมันนอนไม่ได้อะ อะไร
ไอ้แจ็ คมี่พูดดิมาดิ
ฝันดีครับ
<laughs> ไอเขาไปเล่นวาโลนู่น
เฮ้ยยิ้มอะไรวะไอ้ดาว อย่าฟ้องเปิดขอร้องที่กูตบให้ เจอในเมืองละไปละเข้าเมืองดีกว่า
โอเคครับเจอกัน
นอนไม่ได้ครับ ทำไมมันนอนไม่ได้อะ แล้วเขาเปลี่ยนเตียงแล้วหรือเปล่า เอามันนอนไม่ได้อะ มันดิมันตาแดงเหรอ นอนไม่ได้อะผมไม่มีหวันแก๊งเหรอก็มีนี่ เอาเข้าใหม่อะครับ ที่ปวดหัวไอ้จุก ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับขอบคุณทุกการกดไลค์กับกดแชร์นะครับขอบคุณมากๆครับโอ้โหแชร์200กว่าอันแชร์ไปไหนเนี่ย
ความงามอยู่